ใครมีอะไรดีดี พูดดี Good idea พูดแล้วเพื่อนชอบ พูดแล้วครูชอบ เอาตำแหน่งไปครอง เอาไปเลยจ้า
เขาเป็นใครเนาะ เขาเป็นใครนะ ฉันนั้นอยากรู้จัง คนคนนั้นต้องเก่งและเท่มากๆแน่เลย
หากฉันได้เป็นคนนั้น ทุกวันเราจะออกกำลังกาย ไม่ต้องกลัวโรคภัย สุขภาพดี จิตใจดีกันทุกคน ฉันจะให้พ่อบริจาคเครื่องออกกำลังกายด้วยนะ
ที่เธอพูดน่ะก็ดี สุขภาพดีจริงเหรอ
ให้วิ่งทุกวัน
ทุกวันเลยเหรอ
จะเอาเวลาไหนเล่น จะเอาเวลาไหนเรียน ไม่ดีมั้ง หากฉันได้เป็นหัวหน้า จะมาติวหนังสือให้เพื่อนเพื่อน เรียนก็ดี เกรดก็ดี
คนอย่างจีดีทำได้
และจะขอลดการกินผัก เพราะทำให้กินข้าวน้อย เรียนได้ไม่เต็มที่ ลดผัก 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 และอีกเรื่องที่สำคัญ ยกเลิกกฎห้ามอมอมยิ้ม No no ขออมอมยิ้ม No no ขออมอมยิ้ม ฉันจะขออนุญาตคุณครูให้ยกเลิกกฎห้ามอมอมยิ้มนะ
ฉันไม่เห็นด้วย
ไม่เห็นด้วย
กินผักก็ดีอยู่แล้ว
นั่นน่ะสิ นั่นน่ะสิ
ไม่อมอมยิ้มก็ดีอยู่แล้ว
นั่นน่ะสิ
ความสุขเล็กๆของเด็กๆคือการอมยิ้ม ก็แค่แปรงฟัน ก็แค่บ้วนปาก ฟันเราก็ยังแข็งแรง เย้เย้เราอยากอมยิ้ม เย้เย้เราอยากอมยิ้ม
หากใครมีสิ่งที่ชอบ สิ่งที่ฝันว่าอยากทำ เราอยากให้เธอทำ ทำให้เต็มที่ หากเธอชอบร้อง ก็ร้องเพลง โดเรมี หากเธอชอบเต้น ก็เต้นรำ กับดนตรี หากเธอชอบเล่นเปียโน ลองฟังเพลงโมซาร์ทดูสิ ใครชอบออกกำลัง ห้องฟิตเนสเราก็มี จงทำสิ่งที่รัก แล้วเธอจะทำมันเต็มที่ ฉันจะเป็นกำลังใจ ที่ดี เป็นเพื่อนที่ดี ของเธอ
ดีมาก ทุกคนมีการเตรียมตัวเป็นอย่างดี เดี๋ยวครูจะไปเอากล่องลงคะแนนก่อน อยู่ในห้องกันเงียบๆนะจ๊ะ
ลือขยับมาใกล้อัวทำไมเนี่ย
นั่งสิ อากาศก็ยิ่งโล่งๆอยู่ ไปอยู่ไกลๆนู่นไป
นี่ มีอะไรจะให้ ฮะ นี่มัน อยากได้ไหมล่ะ ให้ฟรีฟรีเลย จริงเหรอ ไม่ต้องจ่ายตังค์แน่ๆนะ
ฟรีจริงๆนะ หรืออย่ามาโกหกอ้วนนะ
แต่ต้องเรียกจีดีเป็นหัวหน้านะ แล้วอย่าบอกใครล่ะ เราจะเลือกใครดีนะ ดาด้าก็นโยบายรัฐมา แล้วเรา จะมีเวลาซ้อมเต้นด้วยล่ะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ถ้าคุณเลือกจีดีเป็นหัวหน้าตอนนี้ คุณจะได้รับอมยิ้มทันที ดีใจ เบาๆหน่อยสิ ก็คนมันดีใจนี่ คนสุดท้ายแค่นี้ก็ชนะขาดแล้ว ฮ่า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 
มีอะไรดีนะ
วันนี้เรามีอมยิ้มของจีดีมาให้น่ะ
นี่จะติดสินบนกันเหรอ
อย่าพูดอย่างนั้น เรียกว่าเป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆและกัน จะเลือกหรือไม่เลือกก็ได้ จริงๆ
โอเค จะช่วยเลือกให้ละกันนะ นี่เห็นว่าขอร้องนะ
ให้นักเรียนเขียนชื่อคนที่เลือกแล้วมาหย่อนในกล่องนี้นะ ครูขอเวลานับคะแนนสักครู่
เขาเป็นใครเนาะเขาเป็นใครนะ ฉันนั้นอยากรู้จัง คนคนนั้นต้องเก่งและเท่มากๆแน่ๆเลย
ซัมบา ซัมบา เป็นซัมบ้าแน่เลย เพราะฉันแข็งแรงกว่าคนอื่น ซัมบ้าคนเดียวเท่านั้น
จีดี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 ดีกว่าแซมเป็นกอง ฉันขอเชียร์ดาดา
เธอทั้งฉลาดและใจดี
ฉันขอเชียร์ดาดา
เธอเก่งและเป็นเพื่อนที่ดี
ตอนนี้เราก็รู้แล้วว่าใครจะได้เป็นหัวหน้าห้อง และคนที่ได้รับเลือกก็คือ จีดีค่ะ
เย้ ในที่สุดจีดีก็ได้
อ๋อบ้าจริง มันควรจะเป็นฉันสิอ๋อไม่น่าเลย แซมบ้าไม่เป็นไรนะ
ขอบคุณทุกคนมากค่ะ ที่เลือกจีดีเป็นหัวหน้า จีดีจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดเลยค่ะ
ก็จะไม่ได้ได้ยังไงล่ะ ไล่แจกอมยิ้มชาวบ้านนี่นะ
อะไรนะ จีดีแจกอมยิ้มเพื่อจะได้เป็นหัวหน้าห้องหรอ เรื่องนี้ดาด้ายอมไม่ได้ ครูซาร่าคะ
ว่ายังไงจ๊ะดาด้า
จีดีเอาอมยิ้มมาแจกเพื่อนๆ ให้เลือกเป็นหัวหน้าห้องค่ะ เราไม่ได้ทำจริงๆนะ เราไม่รู้เรื่อง
จีดีไม่ได้ทำสักหน่อย มีหลักฐานหรือเปล่า
นั่นสิ มีใครรับอมยิ้มจากจีดีบ้าง
ไม่ได้รับจากจีดี แต่รับจากดีน่าตั้งหากล่ะ
จริงด้วยจริงด้วย
ใครรับอมยิ้มจากดีหน้าบ้าน ยกมือขึ้น
เฮ้ย จอนนี่ นายก็เป็นเด็กกับเขาด้วยเหรอเนี่ย พวกเห็นแก่กิน เฮ้ย
ฉันขอโทษ ฉันผิดไปแล้วแซมบ้า
ขอโทษค่ะ หนูแค่อยากให้จีดีได้เป็นหัวหน้า แล้วอีกอย่าง อาเคนมาพอดีเลยค่ะ เราคงต้องบอกความจริงแล้วค่ะ ทุกอย่างเพราะอาเคนอยากให้จีดีได้เป็นหัวหน้าห้อง ไม่อยากให้จีดีผิดหวังค่ะ
ต้องขอโทษจริงๆครับ
จีดีตั้งใจแข่งขันด้วยตัวเอง จีดีต้องขอโทษแทนพ่อและจีน่าด้วยนะคะ จีดีขอสละสิทธิ์การเป็นหัวหน้าค่ะ
งั้นเราจะมอบตำแหน่งหัวหน้า ให้คนที่ได้คะแนนรองลงมาก็คือดาด้าละกันนะ แต่
ดาด้าขอไม่รับค่ะ จีดีคงทำหน้าที่ได้ดีกว่า ให้ดาด้าเป็นผู้ช่วยละกันนะคะ
ทุกคนโอเคไหม
ขอบคุณมากจ้ะดาด้า จีดีซาบซึ้งใจ ที่ทุกคนยังไว้ใจจีดี
งั้นให้จีดีเป็นหัวหน้าตามเดิม ดาด้าเป็นรองหัวหน้า ส่วนนโยบายของทุกคนดีมาก นำมารวมกันเพื่อพัฒนาห้อง A class ต่อไปนะ
สิ่งที่เธอต้องจำใส่ใจ ตลอดไปจากวันนี้ เด็กทุกคนต้องเป็นเด็กดี และต้องมีความซื่อสัตย์ ซื่อสัตย์เป็นคุณธรรมล้ำค่า เธอต้องรักษาให้ติดเป็นนิสัย คิดพูดทำต้องออกมาจากใจ เติบโตไปด้วยจิตใจที่งดงาม
ที่ผ่านมา ฉันได้เรียนรู้ รักลูกมากจนทำผิด ฉันนี้จะเป็นตัวอย่างที่ดี เป็นพ่อที่ดีของลูก
พ่อแม่คือคนสำคัญสำหรับลูก ต้องคิดดี สอนดี ทำดี แล้วเด็กๆจะเติบโตเป็นคนดีของสังคมได้แน่นอนค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับละครเพลงจาก Music Collie ค่ะ สุดยอดมากๆนะคะเรื่องราววุ่นวายในโรงเรียนก็จบลงอย่างสวยงาม และแล้วใครได้เป็นหัวหน้าห้องนะคะ ใครนะคะคนไหนคะจีดีนั่นเองนี่ที่เพื่อนเลือกนี่ตัวใหญ่กว่าเพื่อนหรือเปล่าคะลูก <laughs> ไม่ใช่ใช่ไหมคะโอเคค่ะ ตอนนี้นะคะขอเชิญน้องๆ Music Collie ทุกท่านเลยค่ะ ซึ่งในช่วงต่อไป